วันนี้ผมจะมาพามาดูหัวตัวนี้นะครับ หัวแร้งตัวนี้เอาไว้สำหรับผ่าวงจรเวลาที่เราจะติดกล่องเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ก็วิธีการก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ ตรงตำแหน่ง power start level นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เลยนะครับ วงจรก็จะสวยนะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงใช้อย่างอื่นผ่านะครับ บางคนใช้หินเจียเล็กๆผ่าบ้างอะไรบ้าง ก็อาจจะไปทำให้โดนวงจรนะครับ ตัวนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ จิ้มปุ๊บเรียบร้อยเลยนะครับ จิ้มปุ๊บนิดเดียวนะครับ เมื่อมันร้อนแล้วมันก็เข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อมันเข้าไปแบบนี้เสร็จเนี่ยแล้วก็เอาออกได้เลย นะครับเห็นไหมครับตรงตำแหน่งพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้อง mark ให้ตรงตำแหน่งนะครับ ไม่มีหลายรูนะครับ สวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ power start level นะครับตัวนี้นะครับวันนี้ติดหลายตัวนะครับ10ตัวนะครับ ถ้าใช้อย่างอื่นเนี่ยมันก็อาจจะเสียเวลานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับ ที่ไม่รู้ว่าใช้อะไรผ่าวงจรเครื่องซักผ้าครับผม